สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่งแอ t แทกกันค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ bet 10 บาทเลยละกันนะคะ วันนี้ เปิดมาก็จ่ายกันไปที่ 10 เลย ต่อกันที่สีเขียวนะคะ ตามกันไปที่ K แล้วค่ะ อ้าวมากันครึ่งกระดานแล้วทุกคน สุดยอดดอกนี้สวย เงินรางวัลได้ไป 54 บาทไม่เป็นไรนะคะ เอาล่ะ scatter มา 3 มาดูว่าตัวที่ 4 จะเข้าหรือเปล่านะคะ แถวสุดท้ายเรา ไม่เข้าค่ะทุกคน อ้าวเจมา ไม่ต่อ เอาไปเจแล้วต่อไหม ไม่ต่อนะคะทุกคน เคมาค่ะ สีเขียวมาไหม นี่ต่อสีเขียวเลย เงียบ อ้าวตัวแพงเข้าเฉย ไม่ต่อด้วย อ้าวเคเข้า ไม่ต่ออีกต่างหาก อ้าวเจมาค่ะ ไม่ต่อ เอาสีเขียว รอบนี้ก็ไม่ต่อนะคะ เคเข้ามา ไปที่เจนะคะ เงินรางวัลได้ไป 60 บาทค่ะทุกคน เคเข้ามาค่ะ อ้าว scatter เรามา 3 ตัวแล้วนะ มาดูว่าตัวที่ 4 จะเข้าไหม ไม่เข้านะคะ ไม่ต่อ โอเคเข้ามาค่ะ ไม่ต่อด้วย เอา10มารอบนี้ ต่อที่เคเลยนะคะ เอาเจเข้ามาค่ะ นี่ A ก็เข้า ไปกันที่สีน้ำเงินแล้ว สีเขียวมาทุกคน เงินรางวัลรอบนี้เราได้กันไปที่ 2,172 บาทนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน มา ก็คือกว่าจะจ่ายขนาดนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ เอา10ต่อค่ะ เฮ้ย นึกว่าแต่จะไปต่ออีก เอาเจเข้าค่ะทุกคน เอา10มาค่ะ เอาล่ะ scatter มา3มาดูว่าตัวที่4จะเข้าหรือเปล่า ไม่เข้า ไม่ต่อด้วย เอ้ย สีม่วง นี่เป็นไงล่ะต่อที่10ต่ออีกไหม สีแดงต่อเวอร์ เอาต่อที่เคแล้ว เจก็มา สีเขียวไปต่อ โอ้ย เอไม่เข้าเนาะ เงินรางวัลได้ไปที่238 บาททุกคน เอาล่ะ scatter มา3ตัว มาดูว่ารอบนี้ตัวที่4เราจะเข้าหรือเปล่านะคะ ไปที่สีน้ำเงินละ มาตัวที่4จะมาไหมทุกคน ไม่เข้า เอาไปที่10ค่ะ เอาต่อกันที่ K เลยนะคะ เอาตามกันไปที่ J ค่ะทุกคน สีเขียวมา J ต่อนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่257 บาท เอาล่ะทุกคน วันนี้ก็ขอจบการเล่นเกมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ